บ้านสวยจัง อยู่ใกล้เซเว่น หลังโรงพยาบาลถลางค่ะ ข้าวซอยน้ำตกโตนไทรซอยเก้าค่ะ จอดรถได้หนึ่งคันค่ะ โอ้โห ห้องนั่งเล่นใหญ่จัง <laughs> มีตั้งสามห้องนอน สวยจังเลย ห้องน้ำมีสองห้องค่ะ สวยมาก ห้องครัวก็น่าใช้ค่ะ สวย สวัสดีค่ะ ช่องจี้นาขายบ้านค่ะ
อ่าวันนี้จะพาไปดูบ้านเหรอครับ
วันนี้จะพาไปดูค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวพจินาช่วยพาพาคุณผู้ชมไปดูบ้านหน่อยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยว
อ่าตรงนี้ด้านหน้านี้จะพาเข้าไปเดินเลยด้านหน้านี้เป็นอะไรครับจินา
ค่ะ ดด้านนี้ที่จอดรถค่ะ
อ่าจอดได้กี่คันครับเนี่ย
คัน คันเดียวค่ะ
จอดได้คันเดียวอ๋อแล้วด้านหลังมีอะไรอะครับจินา
ค่ะ ด้านหลัง ด้าน ด้านหลังมีแท็งก์น้ำค่ะ
มีปั๊มด้วยไหม
มีปั้มน้ำค่ะ
อ๋ออยู่ด้านหลังเลยอ๋อ
ใช่
โอเค
สวยมากค่ะ
อ่าโอเคแล้วเข้าบ้านยังไงครับเนี่ย
เข้าบ้านเนี่ย เข้าบ้าน
อ่าพาไปเลยครับ
สวยมากค่ะ เข้าบ้านนี้
เข้ามาเจออะไรครับจินา
จ้ะ
นี่เข้ามาแล้วเจออะไรครับห้องอะไรอันนี้
เจอห้องนั่งเล่นค่ะ
อ่าไปเลยครับ
เออ มีกระจกด้วยค่ะ
โอ้
สวยมากค่ะ
โอ้
ไม่ผิดหวังนะคะ
โอ
ไม่ผิดหวังค่ะ
้ <laughs> จีนาทำไมขายเก่งจังเลยครับ <laughs> โอ้ห้องใหญ่มากเลยจีนา
จ้า
ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นแล้วไหนทีวีอยู่ไหนครับ
ใช่ ทีวีตรงนี้ค่ะทีวีตรงนี้ค่ะ
อ่าโอเค
จ้า
แล้วตรงนี้มีกี่ห้องนอนครับเนี่ย
สามห้องนอนค่ะ
อ๋อพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
จะไปดู เดินมาเลยค่ะ
อ่าไปครับไปดูห้องนอนกัน
นี่ห้องที่หนึ่งค่ะ กว้างค่ะ
อ่า
เออ
โอเค
นี่
นี่มีหน้าต่างในตัวด้วยนะใช่ไหมครับ
นี่ นี่ห้องที่สองค่ะ
ห้องที่สองนี่วิวอะไรอ่ะ มองเห็นอะไรครับ
มองเห็นวิว
ที่จอดรถ
ต้น ต้นกล้วยค่ะ
อ่ามีต้นกล้วยอยู่ข้างๆใช่ไหมครับแล้วด้านหน้าก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ
จ้า ใช่
อ่า ไปแล้วอีกห้องอยู่ไหนครับ
อีก อีกห้องอยู่นี้
เอาจินาหลงบ้านแล้วครับ
อีกห้องอยู่นี้ค่ะ
<laughs> อ่าโอเค
สวยมากค่ะ สามห้องนอนค่ะ
อ่า อ่าแล้วตรงนี้
ราคาย่อมเยาค่ะ
แล้วตรงนี้เราตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ตรงนี้ที่ทำกับข้าวค่ะ
อ๋อแล้วเจจีนาทำกับข้าวเป็นไหมครับเนี่ย
ที่นาทำกับข้าวเป็นนี้ แล้วมีเตาแก๊สเตาแก๊
อ่า
สด้วย
อืมมีที่ดูดควันด้วย
มีพร้อมเลยค่ะ
อ่า
มีที่ ที่ ที่บัง
ที่อะไรครับ
ที่
ดูดควัน
เนี่ย ลมฟันค่ะ
ไม่ใช่ลมควันครับ
ลมฟัน
ดูดควันครับ
ดูดฟันดูดฟัน
<laughs> แล้วมีห้องน้ำกี่ห้องครับที่นี่
ห้องน้ำสองห้องค่ะ
อ๋ออยู่ตรงไหนอะครับ
นี่มาดูจ้าสวยจังเลย
อ่า
นี่ สวยไหม
อืม สวยครับ
เออ
อ๋อ มีฝักบัวครบเลยแล้วอีกห้องอยู่ไหนครับเนี่ย
สวยมากเลยสวยมาก นี่อยู่นี่ค่ะ
อืม
นี่นี่อยู่นี่
อืม
<laughs>
ห้องลึกลับอ้าวปิดประตูแล้วตากล้องจะเข้าไปยังไงครับเนี่ย
สองห้องนอนค่ะ ฮะ
ตากล้องจะเข้าไปยังไงปิดประตูล่ะ อ๋อ
นี่
โอเค อยู่ในนี้นะครับ
สองห้องนอนสวยมากค่ะ
อ๋อ แล้วชักโครกอยู่ไหนครับเนี่ย ไม่มีชักโครกเหรอครับห้องนี้
มีมีไอ ไม่มีชักโครกมี
ชักโครกมีทีครับ
เนี่ย
อ้าวที่นาหาชักโครกไม่เจอ อ๋อ
อ๋อ นี่ชักโครกเนี่ยชักโครกมี
ชักโครกซ่อนอยู่ด้านหลังประตู
พร้อมเลย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องเข้าไปก่อน อ๋อ โอเค ชักโครกอยู่นี่
จ้าจ้า
<laughs> ไปเดี๋ยวออก
สนใจไหมคะ
สนใจสนใจ ตากล้องเริ่มสนใจแล้วครับ เดี๋ยวเดินออกไปเลยครับ
สนใจก็เดี๋ยวไป ติดต่อ คุณวรรณาค่ะ
อ่า ไปไปไป
ถ่ายตรงนี้
แล้วตรงที่ แล้วตรงไหนเราเราจะซักผ้าตรงไหนครับ
นี่ซักผ้าทางบ้านนี่ค่ะ
อ่า
นี่
ตรงนี้เขามีทำที่ซักผ้าไว้ให้ด้วย
ใช่ ใช่
นี่ต่อน้ำเรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ
นี่ โอ้สบายเยอะสบายมาก
โอ้
นี่ซักผ้าเห็นไหม
อืม โอเค โอเค
ถ้าสนใจก็ติดต่อมา
อืม สวยมากเลย โอ้ โอเคครับ
ถ้าสนใจบ้านหลังนี้ติดต่อลูกสาวที่นาสบายโฮมค่ะศูนย์แปดหนึ่ง สามร้อย สองพันค่ะสบายโฮมค่ะ